เป็นการพบกันครับของหนอนน้อยครับพบกับทางด้านป๋ายาเฟอร์นิสครับ แหม คือ หนอนน้อยต้องชนะไว้ก่อนนะครับ ก็ป๋ายานี่ก็ ช่วงหลังนี่ผลงานดีเลยครับ ตารางคะแนนนี่เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้นะเดี๋ยวขออัพข้อมูลแป๊บหนึ่งนะ
อ่าเสนารักษ์ครับเขาพร้อมที่จะสู้ต่อครับ
พูดจริงไหมฮะ
ขอบคุณมากๆครับแม่
สุดยอดเลยครับสุดยอด
ขอบคุณมากครับ
นั่นแหละครับผมชอบครับ
ขอบคุณมากครับ
ไม่ใช่บอกมึงยังไม่คุยกับกูเลย
เออคุยคุยยัง
เยี่ยมมาก
บ้านบ้านกูอยู่ไกลกว่ามึงสองซอยนะ
เต้ เต้สุดยอด โอ้ผมยินดีมากเลยนะครับสุดยอดครับ
อ่าเยี่ยมครับ
เต้บอกอยู่ครบสักสองปีก่อนครับ
ต้องอย่างนี้ครับ
ใช่นี่ใช่เต้ยที่มีเมียหกไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อคนนั้นเป็นตากล้อง
ไม่ใช่
มาครับเกมดูเกมมันก่อนครับอ่าคู่นี้ครับเขี่ยแล้วครับเป็นทางด้านป๋ายาครับ ได้ตั้งเกมก่อนนะฮะ วันนี้ครับป๋ายาครับก็ค่อนข้างที่จะ อาจจะมาไม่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 หนาตาเท่าไหร่ครับหลักๆก็เจ้าเลิศนี่ก็ไม่มานะครับวันนี้ก็น่าจะฝากความหวังไว้ที่ โอ้โห เม้งครับเป็นส่วนใหญ่ลูกนี้ออกมาถึงเข้าไปเลยครับ ไม่ทันไรฮะโอ้โหหนอนน้อยครับยิงไปก่อนแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
เอาละครับผมบอกก่อนครับวันนี้ครับ หนอนน้อยครับต้องชนะเท่านั้นครับ
สถานเดียวครับ
แล้วก็คะแนนจะไปเสมอหลีตองเทงครับ แต่ลูกได้เสียหนอนน้อยดีกว่าครับ แล้วเขาจะฉลองกันเลยครับ
ใช้ head to head ใช่ไหม
อ่า
ชนะเพราะ head to head นะครับ
เฮดทูเฮดอ่ะ
อ่า
ไม่ได้อ่ะ อ่า ยังไงก็ต้องชนะเหรอวะ เอาละครับเกมเริ่มแล้วใช่ไหมพี่ตี
นำไปแล้วด้วยเม็ดหนึ่งครับ
ใครนำ
หนอนน้อยครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงครับ
โอ้โหไม่ได้ดูครับเสียดายครับ
เสนารักษ์สุดยอดจริงๆนะผม ผม เอฟ เอฟ ซี นะครับเมื่อไหร่จะเปิดเพจครับ
ใช่ครับ
ผมจะเข้าไป stay ที่นั่นเลยฮะทันทีมีไหม อ่าส่งมาให้ผมหน่อยนะผมไม่รู้เดี๋ยวผม search เลย
ระวังกันด้วยครับเอาละครับแซมแซมให้มา แม่ลูกนี้จับห่างไปหน่อยครับ
ฤดู ฤดูกาลหน้านี่ก็จะมีทีมจากดิวิชั่นหนึ่งเนี่ยลงมาแจมด้วยครับสำหรับ ฮะ ลงอีกทีไม่ลง อ๋อ เอาครับเม้งครับเด็กแมนยูครับป้ายบอลไปทางขวาให้กับพี่เป็ด
เป็ด
พี่เป็ดโอ้โห
ยัดลูกนี้แม่ใกล้เลยครับ
วันนี้ป่ายาอาจจะไม่ฟูลทีมเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ
จานสุก็ไม่มาครับเลิศก็ไม่อยู่ครับภาระหนักอยู่ที่เม้งเนี่ยแหละครับ
พี่ตั๊กยังไม่ลงนะ
พี่ตั๊กยังไม่ลงเลยนะ มีหมอนัทอยู่ครับไม่ต้องกลัวครับนี่ฮะหมอนัท สรุปเป็นหมอแล้วนะ
หมอ
หมอ
คุณไปเรียกเขาหมอไง
เออหมอนัทนะไม่หรอกช่วงหลังๆแกหลุดไปเป็นตัวสำรองเยอะครับแกก็เลยต้องคอยไปปฐมพยาบาลเพื่อนครับ เราจะเรียกนักกายภาพบำบัดนัดมันก็กระไรอยู่ครับเลยเรียกหมอนัทนะฮะ
เอาละครับ วันนี้ทุกคู่มันจริงๆครับ คู่ต่อไปนี่ก็ทีเด็ดเลยฮะ
คู่ต่อ
แมนยูพบลิเวอร์พูลครับ
ใช่ครับเป็นสำเพ็งพบกับทัศนีครับ
อ่า
อ่า เอาละครับทำเกมขึ้นมาครับลูกนี้ยังติดอยู่ครับเป็นลูกทุ่มครับของทางด้านป๋ายาครับ
นั่นไง
พี่เป็ด
พี่ประกาศไปแล้ว
ตัดมาตรงนี้ครับยังไม่ผ่านแม็กยูไนเต็ดครับจ่ายตามช่องมาลูกนี้สวนได้อีกแล้ว โอ้โหแหม่มันไปปล่อยลูก
ปล่อยลูกไหลไปครับแล้วมันล้นออกหลังไปเลยครับ
เออใช่ครับ แม่ แม่ลูกนี้อย่างนี้เมียไม่น่าพาไปบิ๊กซีด้วยครับเขาชอบปล่อยลูกครับ
ทำไมฮะ
แม่ไม่ยอมดูแลลูกเลยฮะลูกหายครับ <laughs> งงป่ะ
งงเลยเฮีย
ผมผมก็งงครับพี่ตีครับ
ไม่งง ก็ปล่อยลูกไงพี่
ฮาเฮ้ยฮาว่ะฮาว่ะฮาเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ปล่อยลูก
โอ้ปล่อยลูกไง เออห้าบาทสิบบาทกูก็เอา
แต่แต่มีคนนึงไม่ปล่อยลูกเลยครับหกคนเลี้ยงเลี้ยงครบเลยครับ
เต้ยป่ะครับ เต้ยป่ะครับ
ใช่ครับแม่
ตากล้องเราครับ
ใช่ครับ ไม่เคยปล่อยเลยครับ มีกี่คนก็เลี้ยงให้หมดครับ
เอาเลยครับป๋ายาครับ
ยังได้อยู่ครับ ยัดลูกนี้ข้ามคานครับ
ตั้งเตะขึ้นมาครับ ของทางด้านหนอนน้อยครับ แม็กยูไนเต็ด จ่ายมาทางด้านซ้ายคือมาที่แม็กยูไนเต็ด วางบอลยาวมาเลยครับลูกนี้โอ้โหยังออกมาได้ครับ แซมมี่ครับเบิ้ลคืนมาเลยให้กับเอ็มครับ พักออกมาลูกนี้ไม่ดีเท่าไหร่ครับยังตามเก็บไว้ได้ดีอีกทีครับ โดนแย่งไปแล้วครับมาครับเม้งนี่ฮะ โอ้โหไหลให้พี่ขวัญคนเดียวเลยยิงลูกนี้โอ้โห
เฮ้ยพี่ตีมีคนมาให้ผมกดไลค์เพจด้วยครับ
ใครครับ
ผิวขาวไร้สิวเพิ่มสมรรถนะทางเพศครับ
อ๋อ นั่นแหละครับ
นั่งอยู่แถวนี้ด้วยครับ
ใครครับ
ผมไม่อยากประกาศครับ
ใครครับใครครับ
เดี๋ยวค่อยว่ากันครับแถวนี้เลยฮะ
มาครับ ปั๊มบอลไปได้ครับเป็นทางด้านหนอนน้อยครับ จะสวนกลับลูกนี้ก็โดนแย่งไปพี่เป็ดเอาตัวรอดมาได้ครับ จ่ายมาให้กับทางด้านพี่หนุ่มครับ หมอนัทอีกทีหนึ่ง แหวกวิมานไปคนเดียวเลยครับ แม่ป่ายาก็เริ่มต่อบอลได้บ้างแล้วครับ
อีกแล้วได้ครับ ก็เล่นสไตล์เดิมครับ ไม่รีบครับ
ใช่ครับ
ค่อยๆเซตกันไปครับ
คือวันนี้อาจจะไม่มีดาวซันโวหรือซูเปอร์สตาร์มาครับก็ต้องเน้นทีมเวิร์คเป็นหลักครับ
เฮ้ยวันนี้เรามีการแจกดาวซัลโวด้วยใช่ไหม ตอนนี้ใครครับ ใครดูอยู่ครับ เบนซ์นะมานี่หน่อย
ดาวว่าพี่ดาวว่า
ออกมานี่ครับ
พี่ดาวรู้สึกจะขาด
เบนซ์เบนซ์มาแจงดาวซันโวหน่อยสิ
มาแจงก่อนครับดิวิชั่นหนึ่งก่อนเลยครับ
เรื่องเต้ยเก็บไว้ก่อน คุยเรื่องดาวซันโวก่อน
แม่ยังโอ้ยังเซฟไว้ได้ครับ
มาแจงครับมาแจงก่อนครับ เอาดิวิชั่นหนึ่งเลยครับ
เดี๋ยวฮะแป๊บนึงฮะขอโหลดข้อมูลก่อนนะ ดิวิชั่นหนึ่งฮะตอนนี้เป็นทางด้าน บี บี พี ฮะพี่ดาวฮะ
พี่ดาว
อ่า
นำอยู่ฮะสิบแปดลูกเลย แล้วก็
อ้าวเดี๋ยวแป๊บนึงครับเบนครับตอนนี้ครับเจ้าเบนครับกดลูกนี้เข้าไปแล้วครับ
อ้าว
ตามไปเสมอ
ตีเสมอแล้วครับหนอนน้อยครับ
ชี้หายแล้ว
เอาแล้วครับเกมสนุกแน่นอนครับ รู้สึกว่ามันเฉยไปครับเกมหนอนน้อยครับตั้งแต่ขึ้นนำไปครับ
แล้วบอก
อ่ะต่อครับต่อครับ
อ่าอันดับสองเป็นพี่นัทจาก บี บี พี อีกแล้วฮะ
อ้าวควบสองเลยครับ
ควบสองเลยฮะยิงสิบสี่ลูกฮะ
ที่สามฮะ
ที่สามเป็นตอนนี้อยู่ในสนามด้วยฮะ
เอ็มครับ
เป็นเอ็มฮะเอ็มหนอนน้อยฮะ
กี่ลูกครับ
สิบเอ็ดลูกฮะ
โอ้โหเจ้าเอ็มต้องยิงหกเจ็ดลูกครับ
ต้องยิงต้องยิงแปดลูกครับพี่เอ็มฮะ
และต้องลุ้นให้พี่ดาวไม่ยิงครับอ่า
ต้องยิงทั้งหมดแปดลูกแล้วยังไม่ได้
ก็จะได้เป็นรางวัลเป็นถ้วยใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
ถ้วยน้ำพริกปลาร้าครับไม่ครับ
แต่บอกว่าดาวซันโวเราจะให้คนเดียวฮะอันดับหนึ่งเท่านั้นนะตอนนี้เป็นพี่ดาวครองไว้อยู่ฮะ
ใช่ครับ อ่า
ส่วนทางด้านดิวิชั่นสอง
ดีสอง
อันดับที่หนึ่งตอนนี้เป็นพี่แป๊ะ
ทัศนี
จากทัศนีฮะ
อ้าวพี่แป๊ะดาวซันโวแป๊ะแฟนฉันครับ
แป๊ะแฟนฉันนะ
กี่ลูกครับ
ยิงไปสิบสี่ลูกฮะ
อ่าที่สองแล้วครับ
ที่สองนี่หมดสิทธิ์ไปแล้วเป็นเจ้าท็อปฮะยิงแข่งครบไปแล้วฮะได้โอกาสนะแล้ว
ด้อยโอกาส
อ้าว
ก็ตามมาด้วยตอเลนะสุวรรณสิงห์ฮะยิงเก้าเมตรฮะ
เก้า
อ่ายังมียังมีลุ้นนะ
งั้นน่าจะผมว่าน่าจะแบเบอร์เหมือนกันนะ
ไม่แน่ครับ
เออ
ไม่แน่ฮะ
เออมาถึง
แล้วมีอีกคนนึงฮะ น้องเจมแข่งครบหรือเปล่าพี่ครบยัง
โอ้ไปแล้วครับ
ครบไปแล้วหมดสิทธิ์นะเจ้าเจมห้าร้อยฮะยิงไปเก้าลูกฮะ
เกมห้าร้อย เกมห้าร้อยครับ เรามาลุ้นเลยอย่างนี้ต้องมาลุ้นอันดับดีกว่าครับอ่า
ใช่ครับ
อาจจะนอนมาแล้วก็ได้ให้ดาวซันโวฮะ
น่าจะนอนมาเลยครับเออ ก็
แพ้แฟนฉันนะ
อะ อะไรนะ พี่เป็กกว่านี้นะพี่ดาวถามผมยัง
มีผู้เล่น มีผู้เล่นทรงคุณค่าไหมครับมีไหม แสดงว่าต้องใช้ซันซิลแน่เลย
ทำไมฮะ
ทำไมพี่
คุณค่าที่คุณคู่ควร
อะไรวะ
ฮะ ได้เหรอ
<laughs> ไม่ใช่ดีกว่า
ได้เหรอ
อันนั้นมันอะไรวะลอรีออล
มันลอรีออลพี่
ลอรีออลนะฮะ
หายแล้ว
แม่ไปเปลี่ยนเปลี่ยนคอนเซ็ปต์เขาเฉยเลยครับ
เออ นั่นสิวะ
ครบยังฮะ
ไม่หรอกครับผมยังขับ Honda Vios อยู่เลยครับ
ข้อมูลครบยังฮะผมจะไปทำงานผมแล้วฮะ
นะถูกไหม ผมขับ Honda Vios
ทำไมฮะ
จริงๆมัน Toyota ครับคุณก็รับเล่นมุกก่อนดิวะแม่
เออ เดี๋ยวกูตามไม่ทันครับ
พัง พังพังแล้วกู มาครับไหลมาทางด้านซ้าย ลูกนี้ยังไงครับยังปั๊มกันอยู่ครับสุดท้ายโดนแซะแหนมครับ
ผมไม่ได้พูดนานมากเลยคำว่าแหนมนะ
เออ เดี๋ยวกูพูดให้
มีไก่ทอดด้วยเป็นตัวจาน
อ่าเป็นจุกนะฮะ
เอาแล้วครับเจ้าจุกครับ ไข่กึ่งครับ
แม่วันนี้ คือมันมันทุกคู่ครับหลังจากพูดตั้งแต่
อ้าวเอ็มโอ้โหแม่บอลลงไม่ดีครับ
ตั้งแต่แรกเลยอ่ะ
และโดนสวนมาทางขวา ยังล้อหลอกอยู่แล้ว
แม่แม็กยูไนเต็ดครับ
ใช่ครับยังแฮงอยู่ครับ แม่เมื่อคืนจัดหนักไปครับ
เมื่อวานแกกินกุ้งตัวใหญ่มากเลยครับสงสัยกล้ามติดคอครับ
สามตัวพันสองครับผมเห็นอยู่ครับ
หน้าตาแกมองไกลๆนี่ดูโหดนะครับ
ทำไมฮะ
พอมองใกล้ๆหน้าตาปัญญาอ่อนเลย
เฮ้ยแล้วแม็กยิ้มอะไรวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกค้าลูกค้ามึงแซวปัญญาอ่อนได้ไงวะ
ไม่จริงๆนะตอนแรกผมโคตรกลัวมันเลยนะพอมองหน้าก็เออนี่มันซองนี่หว่า
เฮ้ยอย่าไปว่าเด็กผีผม
เฮ้ยเด็กผีเหรอ
จานเปลี่ยนตัวด้วยนะฮะจาน
แม็กเด็กผีเหรอ
เด็กผีครับเด็กผี
เอ็มครับเอ็มเอ็มหรือแซม แซมครับแซมไม่ไหวครับ
แม่ป่ายาวันนี้ตัวสำรองมาน้อยครับ
เอาแล้วครับเอ็มเหมือนจะจุกหน้าอกนะครับ เห็นมะพร้าวสองลูกครับ
มะพร้าว
ตอนถ่ายรูป
อ๋อ
จุกเลยครับ
นั่นมะพร้าวเองเหรอวะ
แหลมเริ่มสายหัวแล้วครับเวลาเริ่มถอยลงมาเรื่อยๆครับ
เอาเลยครับป๋ายา
เฮ้ยได้ถ้วยเลยแล้วเว้ยวันนี้
ป๋ายาครับนำเกมขึ้นมาครับ มาครับพี่หนุ่มจ่ายให้กับเม้ง ลูกนี้ยังได้อยู่ครับแต่นะตอนนี้ผมว่าป๋ายาเล่นดีกว่านะครับ
ใช่ครับของเกมได้มากกว่าครับ
เล่นดีกว่านะครับป๋ายาเนี่ย เม้งครับยังได้อยู่ครับ เบนคืนมาสองคนเม้งดีดเข้ากลางมาปิดล้อม
นี่ครับพี่เป็ดมงกลับมาอีกทียังไงเม้ง ให้มาพี่เจ็ดนะครับ ยังไงครับ หาไม่ดีนะครับระวังโดนแย่งไปเฉยแล้วครับ
วันนี้พี่หนุ่มมาเล่น
พี่หนุ่มไหม
เล่นสูงเลยครับปกติจะเล่นตัวรับเลยครับตัวหลักตัวหลังเลยอ่ะ เม้งครับเม้งนี่ก็เด็กยูไนเต็ดนะฮะ
ใช่ครับ
อ่า
เศรษฐีครับ
ใช่ครับ เขาเป็น ตัวอย่างของสมาพันธ์คนรักครอบครัวจริงๆนะ
ใช่ครับ
<laughs> ผมติดตามเขาอยู่นะนพดลนะครับ อ่า
เขาชอบพาแฟนไปวิ่งครับ
ใช่ครับ วิ่งราวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
<laughs> ล้อเล่นนะฮะ มาครับลูกนี้เข้ามือแดงพระเอกลิเก
เอาแล้วล้อมจ่ายเข้ากลางมาไม่ดีแล้วครับพยายามดักได้ครับ
ล้อ
ล้อม ล้อมให้มาเป็ด เป็ดหมอครับหมอหมอเข้ากลางมาเม้งเม้ง
เฮ้ยโอ้โห
แทงมา โอ้โหเจ้าแดงครับยังออกมาไวครับเกือบไปครับ
ถ้าวันนี้ดูหนอนน้อยเล่นตื้อๆไปเลยครับ
หนอนน้อยครับลุ้นที่สามนะครับบอกก่อนครับ
เอาละครับจุกแหวกวิมานไปเลยคนเดียวไม่ดีครับพันแข้งพันขาไปหมด
แม่เจ้าเม้งครับคุมตรงกลางได้ดีครับ
พี่เป็ดครับจ่ายสั้นๆให้กับเม้งอีกทีนึงแล้วก็พี่หนุ่มด้วยครับ แต่วันนี้การขาดหายไปของเจ้าเลิศไม่ได้ส่งผลเลยครับ ไม่รู้ณตอนนี้
ถามถามเขาเลยครับ
คือ
ถามเขาเลยครับเลยเอาโป๊ยเซียนยัดโอ้
โอ้
ยลูกนี้ครับแม่สะเดาเลยครับ
มันรับติดปูเลยฝ่ายแดง
ถูกต้องครับ
ตั้มครับแย่งไปได้แล้วครับ
อ้าวเอ็มเอ็ม
โอ้โห
โอ้โหลูกนี้ยังไงครับติดบล็อก
ยังลงมาสกัด แหมหมอนัทนี่ลงมาไวทายาทเลยครับ เมื่อกี้มันร้อนนะตอนนี้ฝนจะตกแล้วฮะ
ดีครับ
ให้มันได้อย่างนี้ประเทศไทยครับ
แหลม
รู้สึกเราจะมีเดี๋ยวเราจะมีเรามีจัดไปแล้วใช่ไหมฮะที่เตะเพื่ออุทกภัยภาคใต้ใช่ไหมครับ
จุก ศุกร์อาทิตย์หน้าแหลมเอาไหม
อ่ามีนะฮะเพื่อพี่น้อง
จัดการกุศล
พี่น้องชาวใต้ครับชาวใต้
การกุศล ยี่สิบสองสัปดาห์หน้า
อ่า
พิตตี้มาสิบคนมาไหม
อะมา
มาว่าแหลม
แหลมบอก
เอาเลยครับไม่ต้อง
แหลม แหลมบอกกูกำลังอินอยู่ไอ้นี่ก็ถามกูจัง
เฮ้ยเข้าไปเลย
ใครครับ
ใครยิงครับยกมือหน่อยครับ
เอ็มป่ะ
เอ็มเหรอ
เอ็มป่ะ
เอ็มครับ
เอ็มนภดล นภดลจันแสงทองนะฮะคนนี้
อ่าแล้วครับขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับทางด้านหนอนน้อยครับ
เอ็มยังมีลุ้นดาวซัลโวอยู่นะครับ
ต้องยิงอีกหกลูกครับ
ต้องยิงอีกหกลูกครับเอ็ม พี่เอาใจช่วย
เอ็มเบอร์อะไรผมจำไม่ได้ กูเขียนชื่อแล้วกัน นำไปอีกแล้วครับสำหรับด้านหนอนน้อยครับต้องดูครับว่าจะกุมความได้เปรียบไว้หรือเปล่าได้หรือเปล่าครับ แต่ถ้ากุมมือเธอไว้ครับต้องเป็นพระเอกซีรีส์แน่นอนครับ <laughs> หนอนน้อยครับ ไปไม่ได้ครับคืนหลังครับพอนำแล้วก็ไม่ต้องเร่งแล้วครับ
เอาละครับล้อมครับเซตกันใหม่ครับแดง
ไบเล่
แดงคาเฟ่ครับ
ในคาเฟ่
เออ
<laughs> ไปป่ะ
หรือหรือจะเป็นแดงขายครีมดิ
เออ แดงโพไซดอนดีกว่า
เออ
เออโพไซดอนนะมันชอบเที่ยวไอ้แดง
ไปกับพี่บวงได้ครับ
เออไอ้ดองไอ้
ยูโทเปีย
ยูโทเปียใช่ หลุดมาลูกนี้แม็กยูไนเต็ดระวังนะระวังหัวดูหัวแม็กด้วย แม่เกมค่อนข้างหนักอะระวังนะระวังนะ เอาแล้วเล่นเร็วไม่สนใจอ้าว
อ่ะ
เดี๋ยวฮะ
ไปเตะไปติดโดนหนอนของผู้ตัดสินครับไอโอมครับอาจารย์โอมครับ
จานโอมฮะ
อ๋อเขาบอกไม่ใช่ครับพอดีอาจารย์โอมเขาเขาพูดอยู่ครับใจเย็นๆนะ
วางบอลยาวมาตรงนี้ครับเฮียเดชเนี่ยมงทิ้งไว้ได้ครับ เวลาการแข่งขันเหลือสี่นาทีกว่าๆครับครึ่งเวลาแรกครับผม
จุก ได้ฟาวครับ
แหม มาวันนี้เครื่องเสียงมันดูลั่นๆดีวะ
ชอบครับ
เออว่ะ
วันนี้ไม่ต้องให้สุดครับ
เออมันดีนะวันนี้
พี่อู๋ออกสตาร์ทไปแล้วครับ
วันนี้มันดีนะกูว่ากูจะตามพี่อู๋ไปละ
เดี๋ยวก่อนใจเย็นยังไม่ได้แดกข้าวเลยครับ
<laughs>
เดี๋ยวดิ พี่อู๋จัดแล้วครับ
โอ้ยลูกนี้ครับแม่
ยังไงครับยังไงครับ
ไม่มันโดนบอลนะแต่มันโดนคนด้วยครับ
ผู้ตัดสินบอกว่า
แรงครับตรงนี้เข้าอันตรายนิดนึงฮะไม่เป็นไรครับ
ไปแล้วครับแม็กครับ หิวน้ำครับ
ฟรีคิกครับ ระยะประมาณ ยี่สิบแปดจุดห้า หลาครับ
พี่ใจต้องซื้อแล้วแหละ ไหนต่อไปครับ
ต้องดูครับว่าใครจะเป็นคนเล่นลูก set piece ลูกนี้ครับ แต่ถ้าอยากดู full piece ต้องไปหัวหินครับ
โอนไปครับโอนไปครับ
มาเลยครับ นพดลจันแสงทองฮะ
เออ
โอ้ยโหยิงเข้าไปง่ายๆเลยครับ
โอ้ ย เหลือแฮตทริกเหรอ
สองลูกครับ
สองลูกเหรอ
ไม่ยิงเข้าไปง่ายๆเลยครับ แค่ลูกนี้
แม่ลุ้นแฮตทริกด้วยครับ
คือมันมีช่องอยู่เยอะครับต้องบอกเลยว่าปล่อยให้ยิงง่ายไปนิดแล้วดูครับ
เฮ้ยพี่เสมมาแล้วเหรอ
สล็อต machine
ผมเพิ่งเห็นนะ พี่เสมเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะปกป้องเลนนะ
ผมบอกเลย
ล่าสุดโดนเสยวิธีครับวันพฤหัสครับ
อ๋อ
หน้าสั่นเลยครับ แค่เลนเป็นแผนครับเกือบไปครับ
โดนทีนี่น้ำตาเล็ดเลยนะ
เอาหัวรับเฉยเลยครับ มันออโต้ครับบอกเลยครับ เอาละครับเป็นฟรีคิกของธนป่ายาบ้างครับ อุ้ยยิงลูกนี้ครับแม่ยังติดบล็อกครับ เอาไหม อ่ะใครได้เอาเลยครับ เตะคู่ไง เกาหลีอ่ะ ไม่ได้ของอ้วน
เอาละครับทำเกมขึ้นมาทางด้านซ้ายป๋ายา นี่หมอนัทหมอนัทกับหมอล้อมครับสุดท้ายเป็นหมอล้อมเตะออกเฮียเดช
ใครไปเขาใหญ่เนี่ย
ติดมาลูกนี้หมอนัทยิ้มเลยครับแม่
เออ
กลับหลังไปไม่ทันจริงๆครับ
อ่า ยังไงครับ
เปลี่ยนตัวเหรอ
ยังไม่มีข้าวเลย ข้าวมายัง ได้เลยเหรอ แม่ติดแบ็คครับ แล้วให้มาลูกนี้ถึงเจ้า
โทษโทษ
ใครกรีดครับ
โทษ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 
ใครกรีดครับ จ่ายเข้ากลางมาติดล้อมครับเบิ้ลหนีออกมาลูกนี้ยังไงครับแหม่เป็ดครับมงตั้งมา บอลอยู่ที่เม้งเม้งให้มา ทางขวาแล้วคืนไม่ดีครับ แม็ก ไปเองเลยครับทางซ้าย โอ้ให้เจ้าเอ็มไปรอบอลครับจังหวะนี้ครับ เม้ง ให้มาติดล้อมยัดลูกนี้
แม่
โอ้โหเกือบไปครับ
อ้าวคุณเสมาแล้วเหรอครับคุณแชมป์
มาแล้ว
นัดล่าสุดเห็น
นะฮะ
เล่นทีม บี พี พี ป่ะเห็นมงสกัดบอล
ใช่ครับ
ใช่ป่ะครับช่วยบี
ใช่ครับ
พี พี มงสกัดบอล
มาครับไหลเข้ากลางมาให้เฮียเดชครับป้ายไปทางขวาครับ ตัดเข้ามาตรงนี้ลอดด่านหนึ่งทีครับหลุดไปทางด้านซ้ายจ่ายเข้ามาอีกทีหมอนัทยิงด้วยขวาครับ หมอนัทยังได้อยู่ จ่ายกับพี่หนุ่ม เออ ป้ายบอลมาตรงนี้ยังสกัดทิ้งออกมาแล้วจะสวนเร็วครับสุดท้ายไปทำฟาวล์ครับ ช้ากว่านิดเดียวครับ
ใช่ครับ
ประมาณว่าเดินเข้ามาครับสาวที่ถูกใจโดนฆ่าไปแล้วครับ แม็กซ์ยูไนเต็ดครับ ใช่เป็นผู้ชาย วางบอลยาวตรงนี้ยังฮุบไว้ได้ครับไปเหนียวรั้งครับไปแม่กิมรั้งใส่ ประตูครับฟาวเลยครับ เฮียเดชครับ ไปแล้วฮะ จ่ายเข้ามาตรงกลางแม่ยังปั๊มกันอยู่ที่กลางสนามครับเป็นหนอนน้อย ตั้ม ล้อมคืนมาที่แม็กซ์ยูไนเต็ดหมดครึ่งเวลาแรกครับพักกันสักครู่เดียวครับ